Blink พร้อมไหม ดูเหมือนว่าทุกฝ่ายนะคะ ตอนนี้จะพร้อมกันมากๆเลยนะคะ และคาดว่าค่ะยอด Airplay วิทยุนะคะ จะนอนมาแน่ๆค่ะ เพราะคราวนี้นะคะซิงเกิลใหม่ของ Blackpink ค่ะ ที่มีเซเลน่าโกเมซนะคะมา featuring ด้วยนะคะ ได้รับการยืนยันค่ะว่าทาง Interscope นะคะได้ส่งซิงเกิลเพลงใหม่ค่ะ ไปทางช่องทางวิทยุนะคะในอเมริกาเรียบร้อยแล้วค่ะ เรียกได้ว่านะคะชื่อเพลงยังไม่มาเลยนะคะ แต่มีการนะคะส่งนำเพลงเนี่ยไปรอเปิดแล้วนะคะ โดยมีกำหนดค่ะที่จะเปิดเพลงเพลงนี้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมค่ะ พร้อมกันทั่วโลกนะคะ ก็ถ้าดูจากตามโปสเตอร์นะคะ ก็เป็นเวลาไทยค่ะ สิบเอ็ด โมงเช้านะคะ ก็จะได้ฟังเพลงไปพร้อมๆกันค่ะแหมก็เรียกว่าตื่นเต้นกันมากๆเลยนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะ ก็มีภาพโปสเตอร์โปสเตอร์ใหม่นะคะ ที่เขียนว่านะคะ New Single Release นะคะ และก็ตรงนี้ค่ะก็เป็นไอติมยักษ์คู่เนาะ ก็ข้างหนึ่งก็เขียนว่า Blackpink ค่ะ อีกข้างหนึ่งก็เขียนว่า Selena Gomez นะคะ แล้วก็ดูเหมือนเจ้าตัวนะคะ Selena เองก็คงจะตื่นเต้นไม่เบาค่ะ เพราะว่ามีการอัปเดตนะคะ ลงใน ไอ จี Story ของเธอด้วยค่ะ ที่ป้ายทะเบียนรถนะคะ ก็เขียนว่า Sell Pink นั่นเองนะคะ ก็เป็นการร่วมงานกันค่ะที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะหลายฝ่ายก็คงจะรอลุ้นเนาะว่าจะมี เอ็ม วี หรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆค่ะ ยอด Airplay นะคะ ทางวิทยุนั้นน่าจะนอนมาค่ะ เพราะว่างานนี้ค่ะมีการปล่อยเพลงนะคะไปตามสถานีต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า